วัดจิตของตน พระธรรมเทศนาโดยท่านพระอาจารย์ฝั้น อาจาโร แสดงณพระอุโบสถ วัดบวรนิเวศวิหาร เมื่อวันที่ เจ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด เราทุกคนมาชุมนุมกันที่นี่ ประชุม ทั้งในทั้งนอก เข้าถึงวัดแล้วให้พากันดูจิตของเรา มันอยู่ในวัดหรืออยู่นอกวัด วัด เพราะเหตุใด นี่แหละ เราอาศัยอยู่ในพระพุทธศาสนา ศาสนานี้เป็นเครื่องแก้ทุกข์และดับทุกข์ พระพุทธเจ้าท่านบัญญัติพระศาสนา ในพุทธบัญญัติทั้งสี่ ไม่ได้บัญญัติในที่อื่น บริษัททั้งสี่คืออะไร ภิกษุ ภิกษุณี แต่เวลานี้ภิกษุณีไม่มีแล้ว มีแต่ภิกษุสามเณร อุบาสก อุบาสิกา สี่เหล่านี้แหละ ศาสนาจะเจริญได้ ก็อาศัยเหล่านี้ ศาสนาจะเสื่อม ก็อาศัยเหล่านี้ เสื่อมเพราะเหตุใด เราไม่ประพฤติ ปฏิบัติ เนื่องในคุณพระพุทธเจ้า เราไม่มีความเคารพ ในคุณพระธรรม ไม่มีความเคารพ ในคุณพระอริยสงฆ์ก็ไม่เคารพ ในทานก็ไม่มีความเคารพ ในศีลก็ไม่มีความเคารพ ในภาวนายิ่งไม่มีความเคารพ ในปฏิสันถานการต้อนรับ ซึ่งกันและกันก็ไม่มีความเคารพ เมื่อเราไม่มีความเคารพในเจ็ดสถานที่นี้แล้ว ศาสนานี้ก็เจริญรุ่งเรืองขึ้นไป ท่านบัญญัติศาสนาในพระไตรปิฎก ในพระอริยธรรม ท่านไม่ได้บัญญัติอื่น เราทั้งนั้นว่าบางคนก็ไม่ได้เรียนบัญญัติ ให้รู้จักบัญญัติ ท่านบัญญัติธรรมวินัย ท่านว่าชปัญญัติโย ขันธปัญญัติ อาตนะปัญญัติ ธาตุปัญญัติ อินทรีย์ปัญญัติ บุคคลปัญญัติ นี่ท่านบัญญัติศาสนาเอาไว้อย่างนี้ นี่ท่านวางไว้ให้พากันรู้จักเข้าใจ ขันธบัญญัติ ท่านบัญญัติไว้ในเบญจขันธ์ เคยอธิบายไปแล้ว คือบัญญัติในรูป บัญญัติในหน้า บัญญัติในเวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ เราก็น้อมดูสิ รูปอยู่ที่ไหนเล่า คือนั่งอยู่นั่นแหละ เรียกว่า รูปขันธ์ ที่บัญญัติตรงขันธ์ เพื่อเหตุใด เพื่อให้รู้จักสิ่งเหล่านี้ เป็นอยู่อย่างไร มันเป็นทุกข์หรือเป็นสุข มันดีหรือมันชั่ว เวทนาขันธ์เหล่านี้ เวทนาทุกข์ ทุกขเวทนา อุเบกขา เวทนา เราลองดูสิ ตรงนี้แหละ ท่านบัญญัติ สัญญาขันธ์ ความสำคัญมั่นหมาย ความจำโนกจำนี่ ท่านบัญญัติไว้ตรงนี้ สังขารขันธ์ ความปรุงความแต่ง ดูสิ เวลานี้เราปรุงเป็นกุศล หรืออกุศล ให้พึงรู้พึงเห็น ไม่ใช่ว่า ฟ้าอากาศ ปรุงเป็นกุศล อกุศล เราจะรู้ได้ยังไงเล่า รวมเป็นสั้นๆแล้วคือ ใจเราดี มีความสุข ความสบาย เย็นอก เย็นใจ นี่เรียกว่ากุศลธรรม นำความสุข ความสบาย เย็นอกเย็นใจ นี่เรียกว่ากุศลธรรม นำความสุข ความสบาย เย็นอกเย็นใจ นี่เรียกว่ากุศลธรรม นำความสุข ความเจริญมาให้ในปัจจุบัน และเบื้องหน้า อกุศลธรรม จิตไม่ดี จิตทุกข์ จิตยาก จิตวุ่นวาย จิตเดือดร้อน ธรรมนี้นำสัตว์ทั้งหลายตกทุกข์ได้ยาก ให้ชิบหายในปัจจุบันและเบื้องหน้า นี่เป็นอย่างนี้ วิญญาณขันธ์เล่า วิญญาณนี้เป็นผู้รู้ และจะได้ไปปฏิสนธิในสิ่งที่เราได้ปรุงแต่งไว้ที่นี่แหละ กรรมเหล่านี้นำไปตกแต่ง ไม่มีใครตกแต่งให้เรา ธรรมนำมาเอง ธรรมมันอยู่ตรงนี้ จะเรียนรู้จะรู้ธรรม ให้มาดูตรงนี้ มาดูรูป มาดูเวทนา มาดูสัญญา ดูสังขาร ดูวิญญาณนี้ ให้พิจารณาจากรูปนั่นแหละ เพราะเหตุใด ท่านว่ามันหลงรูป รูปนี้มีอะไร พากันหลงนักหนา พระพุทธเจ้าจึงได้วางใจให้พิจารณารูปนี้แหละ อายตนะบัญญัติ นั่นเป็นบ่อกเกิดแห่งดีแห่งชั่ว อายตนะภายใน ภายนอก อายตนะภายในได้แก่ ตา หู จมูก ลิ้น กาย ของเรา ภายในได้แก่ รูป เสียง กลิ่น รส ธรรมารมณ์ สิ่งเหล่านี้ก็อยู่ในรูปนี่แหละ ธาตุปัญญัติ บัญญัติธาตุ ธาตุดิน ธาตุน้ำ ธาตุลม ธาตุไฟ มาประชุมกันเข้า เรียกว่าตัวตน สัตว์ บุคคล เรา เขา เมื่อเป็นเช่นนี้ เราต้องพิจารณาในรูปนี้ ตั้งสติเพ่งดูรูปอันนี้ ดูเพราะเหตุใด เพื่อไม่ให้หลง เมื่อเราเห็นแล้ว ไม่หลงรูป อันนี้จึงรู้ว่า รู้จักนะ รู้จักโม หัวใจ ตัวเรา มันจึงรักษาได้ แต่เวลานี้ เราไม่รู้จักนะ ไม่รู้จักโม นะโม คือความน้อมนึก นะ คือความน้อม เราน้อมอะไร อันนั้นคือ ดินและน้ำ อธิบายเรื่องนะ แล้วมันไม่ใช่ตัว ไม่ใช่ตัวตน ไม่ใช่สัตว์ ไม่ใช่บุคคล ไม่ใช่เรา ไม่ใช่เขา วันนี้ ไม่ได้อธิบายนะ อธิบายแต่โม คืออะไร นะ นั่น นะ แปลว่า ไม่ใช่ ปิดตัง น้ำดี ดูซี น้ำดี อยู่ไหนล่ะ มันเป็นคน หรือเป็นผู้ชาย เป็นผู้หญิง เรียกว่า น้ำดี เสมหังน้ำ เสลดเหล่านี้ นี่เป็นคนหรือเป็นอะไร อยู่ที่ไหนล่ะ นี่เป็นบุคคลหรือเป็นอะไร โลหิตตัง น้ำเลือด เลือดล่ะ มันเป็นคนหรือเป็นอะไร มันเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชาย เสโท น้ำเหงื่อนั่นล่ะ เมโท น้ำมันขัน อัดสุน้ำตา วาสาน้ำมันเหลว เขโรน้ำลาย สิงขานิกา น้ำมูก ละสิกา น้ำไขข้อ มุตตนัง น้ำมูล สิ่งเหล่านี้เป็นคนหรือเป็นอะไร เป็นของเขาหรือของเรา เอาทิ้งหรือต้องเก็บไว้ นี่แหละจึงเรียกว่านะ แปลว่าไม่ใช่ของคน เป็นสิ่งของทั้งหมด หรือใครเก็บไว้ สิ่งเหล่านี้แหละ อยู่ที่ไหนล่ะ ให้พากันพิจารณา มันจึงจะละซึ่งกามารมณ์ได้ รูปารมณ์ได้ ถ้าเรามาเห็นอย่างนี้แล้ว ให้พากันเพ่งเล็งดู สิ่งเหล่านี้ให้มันรู้ให้มันเห็น หมดสงสัย สิ่งเหล่านี้ไม่ได้อยู่ที่อื่น แต่มันอยู่ที่ตัวของเรา เรามาถืออันนี้แหละ มาเป็นตัวเป็นตนของเรา เมื่อได้อธิบายให้ฟังอย่างนี้แล้ว ให้เข้ามาเพ่งดู เพ่งดูให้มันรู้ให้มันเห็น อธิบายให้ฟังแล้ว ท่านเทศมามากแล้ว สมเด็จ คือ สมเด็จพระสังฆราชเจ้า กรมหลวงวชิรญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช พระองค์ที่สิบเก้าแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ เมื่อครั้งทรงดำรงสมณศักดิ์ ที่สมเด็จพระญาณสังวร ท่านก็เทศ อยู่วันยังค่ำคืนยันรุ่ง อาตมาท่านพระอาจารย์ฝั้นอาจาโร น่ะเป็นคนป่า เทศไม่ดี ไม่ได้เรียนมาก เรียนบัญญัติเหล่านี้ เอา ลงมือทำ ถ้าไม่ทำก็ไม่เห็น เอา นั่งให้สบายสบายตรงนี้แหละ ให้รู้จักชั้นศาสนา แก่นศาสนา ท่านบัญญัติเอาไว้ตรงนี้ ท่านไม่ได้บัญญัติที่อื่น ที่เราทั้งหลายได้มาที่นี่ในวันนี้ ก็คือจิตของสมเด็จท่าน ห่วงประเทศของเรา ท่านแผ่กุศลถวาย มหาบพิตร พวกเราทั้งหลายก็ต้องการ ให้ประเทศของเราอยู่เย็นเป็นสุข ให้ประเทศของเรายั่งยืนถาวร และความเจริญในปัจจุบันและเบื้องหน้า นี่เราต้องเพ่งดูสิ ประเทศชาติก็เกิดการจากตัวเรานี่แหละ นี่ศาสนาจะเสื่อมยังไง ศาสนาเจริญเป็นยังไง ศาสนาเจริญก็คือเราทำกันอยู่นี่แหละ เข้าถึงคุณพระพุทธ เข้าถึงคุณพระธรรม เข้าถึงคุณพระสงฆ์ เข้าถึงคุณพระพุทธเจ้า คือเข้าถึงพุทธะ คือความรู้นี่แหละ เราวางกายให้สบายใจแล้ว เรารู้สึกถึงความรู้ของเรา ถ้าเราไม่รู้จากที่อยู่ของพุทธะ คือความรู้ ก็ดูว่ามันอยู่ตรงไหนล่ะ ในเบื้องต้นให้นึกถึงคำบริกรรมเสียก่อน ผู้ที่เคยแล้วก็ดี ผู้ที่ยังไม่เคยก็ดี ให้ระลึกว่า พระพุทธเจ้าอยู่ที่ใจ และพระธรรมเจ้าอยู่ที่ใจ พระอริยสงฆ์เจ้า สาวกอยู่ที่ใจ เชื่อมั่นอย่างนั้น แล้วจึงระลึกถึงคำบริกรรมภาวนาว่า พุทโธ ธัมโม สังโฆ สามหนแล้ว รวมเอา พุทโธ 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 คำเดียว หลับตา งับปากเสีย ลิ้นก็ไม่กระดุกกระดิก ให้รู้สึกว่า ในใจรู้ว่า พุทโธ ความรู้สึกอยู่ตรงไหน แล้วตั้งสติ ให้ตรง ตรงนั้น ตาเราก็เพ่งดูตรงนั้น หูก็ลงไปฟัง ให้รู้สึกอยู่อย่างนั้น นี่แหละเราจึงรู้จักคำว่าศาสนามันเสื่อม ศาสนามันเจริญ ศาสนามันเสื่อมไปอย่างไร คือจิตของเราไม่ได้เจริญอธิบาทและไม่เจริญในศีล สมาธิปัญญา ซึ่งเป็นหลักพระพุทธศาสนา เนี่ยเรื่องมันเป็นอย่างนี้ ศีลนี่เป็นหลักพระพุทธศาสนา เราดูสิ ศีลคืออะไร ในบาลีท่านว่า อธิกัญญาณัง มัชเนกัญญาณัง ปริโยสานกัญญาณัง กัญญาคือความงาม งามในเบื้องต้น งามในท่ามกลาง งามในที่สุด งามในเบื้องต้นคืออะไร คือผู้ที่มีศีล อะไรเป็นศีลล่ะ ท่านบอกว่าสำรวมกาย วาจา ใจ ให้เรียบร้อย ดูสิ กายเราเรียบร้อย วาจาเราเรียบร้อย ใจเราเรียบร้อย ไม่ได้ทำโทษน้อยใหญ่ ทางกายทางใจแล้ว นี่คือผู้มีศีล ศีลแปลว่า ความปกติ ปกติกาย ปกติใจ เดี๋ยวนี้เรามันปกติหรือยัง มันปกติมันเป็นยังไง มันก็ไม่ได้พิกลพิการ มันไม่ได้ทะเยอทะยาน กายของเราปกติ มันก็ไม่พิกลพิการ ให้พิจารณาดูสิ ทำจิตให้ปกติ ลีลา เหมือนกับก้อนหิน เหมือนกับหิน ลมพัดมาทิศไหน ทั้งสี่ทิศมันก็ไม่หวั่นไหว ตอนนี้เราก็ทำใจเหมือนกับก้อนหิน ใครจะว่ายังไงก็ตาม จะดีจะชั่ว ก็ไม่ให้ว่าเขา ไม่ได้คิดเหมือนเขา ให้ดูสิ นี่เราไม่ดี หรือเขาไม่ดีกันแน่ มันก็ไม่ดีตรงที่เขาว่าเรา มันไม่ดีแล้ว เขาว่าไม่ดี มันก็ไม่เป็นเหมือนที่เขาว่า เราก็ดูสิ ให้มันเห็นสิ นี่แหละ จิตของเรา ศีลของเราที่รู้จัก คืออธิบายมาแล้วนั้น ให้พากันพึงรู้ พึงเข้าใจ ทีนี้สมาธิ งาม ท่ามกลางคือ สมาธิ เรามีจิตใจตั้งมั่น ทีนี้จิตของเรา ตั้งหรือไม่ตั้ง มันเอ็นเอียงไปทางไหน มันคล้องตรงไหน มันคาตรงไหน เราได้ว่าแต่สมาธิคือจิตตั้งมั่น ลองตั้งดูสิ มันตั้งหรือไม่ตั้ง มันตั้งมั่น หรือยังไงล่ะ มันก็ไม่เอ็นเอียงไปหาความรัก ความชัง ไม่หลงในรูป ในเสียง กลิ่น รส สัมผัส อารมณ์ทั้งหลายต่างๆ เมื่อมันตั้ง สิ่งใดที่เกิดขึ้นเราก็ดับ นี่มันจึงเข้าถึงสมาธิ จิตตั้งมั่น เมื่อจิตสงบตั้งมั่นแล้ว มันก็ใสนี่แหละ สมถกรรมฐานให้รู้จักสมถะคือทำจิตให้สงบภายใน เมื่อจิตเราสบายสงบภายในแล้ว อุปมาก็เหมือนน้ำสงบ น้ำสงบมันก็ใส ใสแล้วมันก็มองเห็น เห็นเหตุเห็นผล มองเห็นบุญกุศล มองเห็นทุกข์มองเห็นสุข มองเห็นสิ่งดีมองเห็นสิ่งชั่ว มันสงบแล้ว อันนี้จิตของเราสงบแล้ว พอมันจะออกข้างนอกออกซ้ายทีขวาที ข้างหน้าข้างหลังข้างบนข้างล่าง เราก็จะรู้ จึงว่ามันตรงนี้เพ่งเล็งตั้งสติอยู่ตรงนี้ นี่แหละให้รู้ว่าพึงเข้าใจต่อการให้ทำสมาธิ อันนี้เมื่อจิตของเราเห็นแล้วอย่างนี้ สิ่งที่เกิดขึ้นในสังขารทั้งหลาย และมันจะเกิดขึ้น ปัญญาความรอบรู้ในกองสังขาร ใครเป็นผู้ปรุงใครเป็นผู้แต่ง ไม่ใช่อันอื่นปรุงแต่ง กายสังขารจิตสังขารนี่แหละปรุงแต่งขึ้น จากจิตของเรานี่แหละมันจึงได้เกิดวิปัสสนาขั้นต่อไปของสมถะ